ในวันนี้เราก็อยู่กันอีกครั้งกับ map Blox Fruits และผมก็จะมาล่าค่าหัวด้วยผลมังกร ซึ่งมันก็เป็นมังกรแบบเก่านะครับ และได้ข่าวว่าในเร็วๆนี้ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นมังกรแบบนี้แล้วก็เป็นได้ เพราะว่ามันนั้นจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่กัน แต่ผมนั้นก็ขอมาเล่นได้สะใจกันซะก่อนนะครับ และก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมนะครับ DZee เซิร์บริการไก่ตันสุดเจ๋งของ DZee เอง และฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วย โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยละฮะ ในตอนนี้เพื่อนๆก็จะอยู่กับพี่ไคโดอิโตเบลและผมก็ได้ใช้ผลมังกรบวกกับ Dragon Trident นะครับ แต่เราก็พูดไม่ทันได้จบเนี่ยตอนนั้นก็มีคนมาแล้วเว้ยและผมก็จัดการตบมันกันเลย ซึ่งเอาจริงๆไอ้ผลมังกรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ในรอบหนึ่งปีเลยก็ว่าได้ และถ้าใครรู้ combo ของผลมังกรอะไรดีๆก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะว่าในตอนนี้ผมก็เล่นผลมังกรกับ Dragon Trident และมันก็น่าจะไม่เป็น combo อะไรสักเท่าไหร่ด้วย <laughs> แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่มี combo one shot แต่เราก็สามารถจัดการมันไปได้แหละครับพี่น้อง
Out, I can never get enough. Success is like a drug. The money come in, but then I want more stuff. So I gotta work hard, play harder, gotta work smarter.
และเมื่อเจ้าตัวนั้นตายไปผมก็รอเพื่อที่จะหาคนมา พี วี พี แล้วนะครับ แต่คนคนนั้นมันก็ไม่ พี วี พี แล้วละมึงผมก็เลยจัดการมาสุ่มผลกันสักหน่อย และผลที่เราได้มาก็คือผลดากแหละครับมึงได้แต่ผลดากอย่างเดียวเลยเนี่ยช่วงนี้เนี่ยพันปรือสักทีนี้แต่แล้วเนี่ยตอนนั้นเองไอ้คนคนเดิมมันก็เปิด พี วี พี แล้วเว้ยและเราก็ไม่รอช้าละครับพี่แกก็จัดการ พี วี พี กับมันอีกครั้งกันเลย ซึ่งไอ้คนที่เราสู้ด้วยมันก็ดันใช้ผลประตูนะฮะซึ่งไอ้ผลประตูก็อย่างที่รู้กัน ว่ามันจูเก่งซะเหลือเกินซึ่งไอ้ผลมังกรนี่เราก็รู้แล้วล่ะครับว่าข้อเสียของมันก็คือมันเนี่ยเล่นบนฟ้าลำบากมากทั้ง skill X แล้วก็ skill C โดนยากมากเลยครับบนฟ้าเนี่ยซึ่งผมก็พยายามลากมันลงพื้นนะครับแต่กว่าที่มันจะลงพื้นแต่ละทีทำเราได้หัวร้อนใช้ได้เลยล่ะครับมึง
Say you better listen up closely. Mostly, I'm the one and only. Bring it home slowly. Hand your boy the trophy. Patience is holy.
แตกแตก
Moly, I got 'em hating on me like Michael hates Toby.
แตก
Force like I'm Obi. You know the one Kenobi. Force fed baloney by phonies. Just wanna rule the world. Call me Missus
แตกไปเลย แต่แล้วเมื่อผมสู้ไปสู้มาปรากฏว่าในตอนนี้มันก็มีอาการนัวกันเริ่มขึ้นนะครับซึ่งบอกเลยล่ะเขาว่าไม่ได้นัวเพียงแค่ตัวเดียวแม่งมากัน สามสี่ คนไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้แถมมันก็มีผลช้างด้วย แต่ก็ยังดีนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดเผาอยู่พอดีทำให้เราสามารถจัดการมันไปได้เหรอฮะเกือบขีดเหมือนกันนี่กู รุมแล้วฮะตอนนี้รุมแล้วฮะเจอรุมแล้วฮะตอนนี้ อือหือ มา รุมใช่ไหม โอ้โหโอ้โห มา โดนเต็มเต็ม แตกหนึ่งแก้ว ไปไหนฮะ ไปไหนฮะ หนีทำไม หนีทำไม เตกไปเลย ซึ่งหลังจากนั้นผมก็พยายามหาเซิร์ฟที่พวกเขาเนี่ยชอบ พี วี พี กัน แต่กว่าจะเจอแต่ละเซิร์ฟนี่บอกเลยแหละครับว่าอาการหนักมาก แม่งมีแต่คนฟาร์มไม่มีคน พี วี พี เลยเหรอวะเนี่ย และแล้วเราก็ได้มาเจอเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งแล้วเว้ยที่เขากำลังนัวนำระยำตำบอนกัน และผมก็พยายามไปล้านคนในนั้นกันด้วย <laughs> นิสัยดีดีเลยกู
I'll sleep if you don't post this, and I won't be missed. Hell no, I'm pissed. I'm the only rapper in this game for shit.
โอ้ยเจอคิ
I go it on my own, don't need nobody's help.
สุเนะเจอคิสุเนะ
I do it all alone, I'ma do it by myself. All these lyrics on my own, you won't put me on the shelf. Every punch that I throw, I can send your ass to hell. Better run, bitch, now with me. Don't wanna test your luck with me, cause if you try to fuck
แตกโอ้ ซึ่งในตอนนี้เรานั้นก็ชอบใช้เผ่าไซบอร์กมากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบใช้คู่กับกีตาร์บรูคและมันก็เป็นอะไรที่ช็อตแบบโหดมาก แต่แล้วในตอนนั้นเอง เรานั้นก็โดนผลสายฟ้าแล้วเว้ยจนเรานี่เกือบขิดกันเลย ผมนั้นก็พยายามหนีมันนะครับ แต่แล้วหนีไปหนีมาไอ้คนคนนั้นมันก็มาดักหน้าเราไว้มึงจนเรานี่ตายโหงโก้งโค้งไปเลยอ่ะ ไม่เลี้ยจากนั้นเมื่อเราเกิดมาใหม่ ผมก็พยายามไปสู้กับคนคนนั้นกันอีกที แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวเลยก็มึงทำให้เราเนี่ยโดนสวบตูดแบบสองคนซ้อน แล้วก็ไม่เหลือแล้วครับตายห่วงไปเลยกู
World, call me Mister Steal Your Girl. Easy gave me the referral, now he's worried about a jail. Yeah.
โอ้โห โอ้ โดนรุมอ่ะ และเมื่อเห็นว่าในเซิร์ฟนี้มันมีคนรุมกันแบบนี้ รอช้าอยู่ใหญ่เลยครับมึงย้ายเซิร์ฟหนีสิเพราะกว่าที่เราจะเจอเซิร์ฟที่มันมีการ พี วี พี กัน ก็ปาไปหลายเซิร์ฟกันเลยทีเดียวละครับ ยิ่งเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับมึงมีแต่คนแลกผลไม่มีคน พี วี พี เลยชาดเบลอจริงเลยนี่แต่แล้วในเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งเราก็ได้มาเจอแล้วละเว้ยซึ่งมันก็มีผลเพลง และอีกคนหนึ่งมันก็ใช้ดาบสมอ และทั้งสองมันก็โคตรสแปมเลยล่ะครับ แต่ก็ยังดีเนาะที่เราสามารถสวนมัน จนเราได้ค่าหัวมาด้วยนิดหนึ่ง
Try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard.
เฮ้ย
Six feet. I can taste it, I'm fading. Why am I still waiting?
โอ้มาแต่ไหนอีก เนี่ย
What are y'all debating? It's really irritating.
อืม
You hear what I'm saying? Fear got 'em shaking. You won't ever find a fucker like me. And to make it bite me, and you'll break 'em.
เนี่ ยฮะ
Your teeth will be vacant. I don't need to be patient, man. I breed entertainment from the streets, not the basement.
อืม
Oh, see, I've been baking like your mama's casserole.
แตกเอ อ
She makes me. I turn on the radio when you hear some shit. You throw all sleep if you don't post this, and I won't be missed. Hell no, I'm pissed.
แตกและผมก็ลองสังเกตดูนะครับว่าในตอนที่ผมเล่นผลมังกรแบบนี้ มันก็เสียเปรียบในการเล่นบนฟ้ามาก แต่ไม่รู้ทำไมล่ะครับเจอแต่คนเล่นบนฟ้ากันอย่างเดียวเลย เหมือนมันรู้เหลี่ยมอะเนาะว่ามันต้องเล่นบนฟ้า ผลมังกรจึงจะไม่สามารถโชว์ประสิทธิภาพได้มากมาย แต่มันก็ไม่เป็นไรแล้วเว้ยนั่นก็เพราะว่าดราก้อนไทเดนของเรา มันโหดร้ายมากเลยไงล่ะครับอีเดิร์ก อืมอืมอืม แตก ไม่เปิดนี่หว่าก็เปิด
Push past all the pain that you're going through. It won't last if you move how you wanna move. Get lost in the work that you gotta do to be someone better.
เอ
You can grow into something
ก อีกหนึ่งจากนั้นผมก็พยายามย้ายเซิร์ฟเพื่อหาคน พี วี พี กันเหมือนเดิม แต่กว่าที่เราจะเจอแต่ละคน มันก็อาการหนักพอสมควรเลยนะครับ นานมากเลย ประมาณ สี่ห้า นาทีเลยล่ะครับกว่าจะเจอ และแล้วในตอนนั้นเอง มันก็มีผลน้ำแข็งคนหนึ่งมาเปิดเราแล้วเว้ย และเราก็ไม่รอช้าล่ะครับ จัดการสวนมันไปเลย
Sweat coming off my chin, on par with the greatest that I've ever done it. I'm new, coming back better than before, but don't look at me, cause you
อืม
Watch out and fear me now. I can get real mean if you sell me out.
อื ม โดนคู่ฮะ
I can get real green, got me hulking now.
โดนคู่ฮะ
I don't forget those things, don't hear me loud. I focus on myself, I focus on my health. The greatest revenge is building up yourself.
โดนคู่แล้วกู
Your life and your drive, building up your wealth, becoming something better than you've ever felt. Uh, if you got dreams that you're chasing, the fear in your life, stand up.
และผมก็เพิ่งมาสังเกตเห็นนะครับว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ผลน้ำแข็งเพียงแค่คนเดียวแต่มันมีผลน้ำแข็งถึงสองคนและคนคนนี้มันก็พยายามหนีแล้วเว้ยและมันก็ได้หนีมาถึงรังของเจ้าโดฟามิงโก้นะครับและผมก็จัดการตามมันไปจนสุดท้ายเจ้าคนคนนั้นมันก็แตกตายในรังของเจ้าโดฟามิงโก้นั้นไปเลย
Side came a soldier, much bolder, stand up, broad shoulders. Step aside and give me the controller.
อื
I came here to win, I don't lose my roller.
มดักดักไอ้ เหี้ยดัก ดักใช่ไหม
I wanna be the best in the game, yeah, I came to play and invest, stay colder.
ดักใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเราอ๋อจากนั้นผมก็พยายามไล่คนในเซิร์ฟนี้กันเหมือนเดิมซึ่งดูเหมือนว่าคนในเซิร์ฟนี้มันก็ชอบเล่นแถวแถวรังของเจ้าโดฟามิงโก้นะครับและผมก็ได้เจอเข้ากับคนคนหนึ่งอีกแล้วละเว้ยและมันก็เล่นสูตรเดิมเลยคือมันเนี่ยก็หนีเข้าไปในรังของเจ้าโดฟามิงโก้นะฮะแต่ในรอบนี้เราก็ไม่สามารถจัดการมันได้แล้วเว้ยเกือบแตกแต่แหกออกมาได้จากนั้นผมก็พยายามไล่คนในเซิร์ฟกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับแต่แล้วเมื่อไล่ไปไล่มาผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคนคนนั้นมันเป็นคนเดิมหรือเปล่าเพราะมันก็แอบหนีเข้าไปในรังของเจ้าโดฟามิงโก้กันอีกแล้วละมึงไอ้บันเทิงเลยทีเดียวละฮะแต่ในรอบนี้เราก็สามารถจัดการมันได้กูไม่ยอมปล่อยมึงไปหรอก
In the boardroom, everything is fine-tuned, got no excuse. Coming back like new anytime I move. Call it resurrection, I'm obsessing, got a new obsession. So obsessive, strive for perfection. Every second, I just wanna be a legend, don't forget it. I like to be pushed to my limits, I work till I finished.
อื ม
I hurt till I'm winning, till the thirst spreads again, it takes me back to beginning.
เกือบ แตกแต่แหกกลับมาได้ ว่าแล้วพี่แกก็ได้วิ่งเวียนอยู่แถวนั้นนะครับและมันก็มีสองคนที่กำลังสู้กันแต่เราก็ไม่สนสี่ศูนย์แปดอะไรเลยไปแยกลาดเข้ามาไงล่ะมึงไอ้ <laughs> ได้ค่าหัวฟรี แต่หนึ่ง จากนั้นผมก็ได้ปะทะกับทั้งผลสายฟ้าแล้วก็ผลโมจิซึ่งผลโมจิมันก็แพ้ทางเผ่าไซบอร์กอย่างเรานะครับเพราะมันใช้ skill กดเราก็จัดการเปิดเผ่าทำให้มันไม่สามารถกด skill ค้างได้ส่วนผลสายฟ้าอีกคนมันก็เล่นปืนพิษนะครับเป็นอะไรที่แรงโคตรๆเลย เอา แตก อินเดอะทีมเมอร์อยู่นู้จากนั้นผมก็จัดการสู้ไปสู้มาอยู่สักพักหนึ่งแต่เหลือจะเชื่อละครับว่าเรานี่ก็ไม่ได้ค่าหัวอะไรมาเลยเพื่อนเราแย่งลาดกันหมดเลยนี่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ไคโดแม่งหล่อซะเหลือเกินหล่อเท่เช็ดเคอย่างกับบอยแบนด์และแล้วในเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งที่หน้าเกาะมันก็กำลังมีคนกำลังนัวนำระยำตำบอลกันอยู่เลยและเราก็ไม่สนนะครับเรานี่ก็อยากเข้าไปแจมด้วยพี่แกก็เลยเข้าไปแจมและเราก็ได้ค่าหัวมาอีกคนสองคนกันเลยแหละครับไม่สนแล้วว่ามึงสู้กับใครสนอยู่ที่ว่ามึงจะแจกค่าหัวหรือเปล่า <laughs> ได้ค่าหัวมาดูกู
Go that we wanna get, never quit. We don't even know what it means to quit. Write it down, what you want, what you
ไม่ได้ เลยสักตัว เหลือเชื่อ
everything that you wanna be.
แต่หนึ่งโอเคได้อยู่
World, that's your destiny. In your mind, what you need is to have belief. I'm gonna make it, make it, make it to the top, cause I never stop. My own switch doesn't have enough. I think it's broken, I think it's lost. I guess that's why I never take a loss.
อืมแตกหนึ่งโอเค จากนั้นผมก็ได้ซิ่งเพื่อหาคนล่าค่าหัวกันแต่ดูเหมือนว่าเราก็ได้มาเจอคนคนหนึ่งนะครับและพี่แกก็น่าจะรอให้เผา วี ซี ของเราหมดนั่นก็เพราะว่าเมื่อรอเผาหมดแล้วพี่แกก็จัดการเปิดรอทันทีเลยละมึงซึ่งไอ้คนคนนี้ดูเหมือนว่าพี่แกก็ใช้ดาบคู่นะครับและพี่แกก็จัดการอัดเราจนเรานี่อาการหนักพอสมควรกันเลยแต่เราก็ไม่ยอมแพ้ละไว้ด้วย Dragon Trident บวกกับพลัง Dragon Dragon หนึ่งเป็นดาบส่วน Dragon หนึ่งเป็นผลเอาซิว่ามึงจะสู้กูได้หรือเปล่ามาดูกันเลย เด็ดที่ เมื่อเราจัดการคนคนนั้นเสร็จแล้วในตอนนี้มันก็มีมากมายหลายคนเข้ามาเลยละครับที่มันโผล่มาและพวกเขาก็ไม่สนอะไรเลยพยายามอัดไม่ว่าจะเจอหน้าไหนซึ่งผมก็พยายามใช้พลังของผมมังกรอัดพวกมันนะครับแต่บังเอิญว่าพวกมันเนี่ยก็มีหนึ่งคนนะครับที่ใช้ Dragon Trident ซึ่งเป็นดาบที่โคตรเกรียนกันเลยและ damage ก็แรงโคตรๆด้วยนะครับไอ้ดาบนั้นเนี่ยแถมมันก็รู้เหลี่ยมเราด้วยมันเล่นแต่บน sky อย่างเดียวเลยแต่ผมก็พยายามสู้ไปสู้มาจนเรานี่ได้ค่าหัวแรกมาจากมันกันด้วยแหละฮะ
What I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters and
ตี ได้กู ซึ่งไอ้เผ่าไซบอร์กนี้ถ้าใครรู้จังหวะดีๆนะครับในตอนที่รอรวมเนี่ยการใช้กีตาร์บุ๊กนี่ก็เป็นอะไรที่โหดมากและถ้าใครใช้ผลสายฟ้านี่บอกเลยล่ะครับว่าโหดเข้าไปอีกเพราะว่า skill V ของผลสายฟ้าบวกกับเผ่าไซบอร์กจะเป็นอะไรที่ damage แรงมากๆเลยนะครับถ้ายืนกันแบบ สามสี่ คนนี่บอกเลยล่ะครับว่าตายเรียบพลังโหดสุดๆว่าแล้วพี่แกก็จัดการย้ายเซิร์ฟกันและเมื่อเราโผล่มายังเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่นี้ปรากฏว่ามันก็มีคนกำลังนัวกันอยู่นะครับและเราก็จัดการไปลาดพี่แกมาเลยเรื่องลาดไว้ใจข้าเลยโคตรแน่นอน แตกหนึ่ง แตกสอง และดูเหมือนว่าการที่เราเป็นลาดแบบนั้นมันก็เหมือนการไปกระตุกขนตูดของเจ้าคิซุเนะเลยเพราะพี่แกก็หันมาสู้กับเราแต่ปัญหาก็คือไอ้เจ้าคิซุเนะตัวนี้แม่งหนีเร็วมากๆในตอนนี้ดูเหมือนว่าคิซุเนะมันก็เป็นผลที่หนีเร็วที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับแม่งโคตรสุดๆแต่แล้วเมื่อหนีไปหนีมาในที่สุดผลมังกรของเราก็สามารถจัดการมันลงไปได้แหละครับพี่น้อง
Make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me.
อื อ
Thoughts build quick, causing different possibilities.
ก็จะ แตกมิ่งแต่แล้วเมื่อเราจัดการรอบแรกแบบนั้นเสร็จไปแล้วเหมือนว่ามันก็แค้นเราเลยนะครับเพราะว่าในรอบต่อไปพี่แกก็ได้หันลำกล้องกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งแต่ในรอบนี้เราก็ไม่รอช้าละครับผมก็รีบจัดการไปให้เร็วกว่ารอบที่แล้วกันเลย
Turn your mind into the truest of go-getters.
skill หมด แตกไป และจากนั้นดูเหมือนว่ามันก็มีคนที่กระหน่ำตำบลเข้ามาในเซิร์ฟอีกแล้วนะครับซึ่งมันก็เข้ามาประมาณ สองสาม คนกันเลยทั้งผลโมจิทั้งผลอะไรต่อมีอะไรทำให้ความนัวเกิดขึ้นกันอีกแล้วละเว้ยและเมื่อสู้ไปสู้มาผมก็จัดการเปิดเผ่า วี สี่ นะครับและเมื่อมีกันหลายคนแบบนี้เผ่า วี สี่ ของเรานี่ก็โคตรโหดกันเลยและมันก็ทำให้เราได้ค่าหัวมาอีกคนสองคนกันด้วย
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in this shit. I do what I want when I wanna do it. Call it a power or call it a gift. I call it persistence or driving some wit. Uh, I ain't no minute man. Good things take time when I'm in it, man.
แตก
Give me some time and I'm with it, fam. Now I'm far too far from the beginning, man.
แตกสอง
I can teach you, but
นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเผ่านี้ถ้ามากันหลายๆคนแบบนั้นนี่บอกเลยล่ะครับว่ามันสดๆแต่ขอบอกนะครับว่าอย่ารุมบ่อยๆไม่งั้นละชิบหายแน่นอนและดูเหมือนว่าในตอนนี้เราก็สามารถสามทับสามเผ่าคูณได้แล้วหนึ่งคนกันด้วยซึ่งในตอนนี้ในเซิร์ฟของเรามันก็มีคนใช้ Dragon Trident แบบเยอะมากๆเลยล่ะครับเรานี่แล้วหนึ่งคนไอ้คิซุเนะอีกหนึ่งคนมันจะเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ยและแล้วเมื่อสู้ไปสู้มาเราก็สามารถได้ค่าหัวมาด้วยเลยครับเหลือจัดเชื่อแหละครับว่านัวๆแบบนี้ได้มาเฉยเลย
New things, new weapons, and now I finally got direction.
แตกอีกหนึ่งเปิดหมาเหรอ เปิดหมาเหรอ หมาใช่ไหมเปิดหมาใช่ไหมโอ้โหโอ้ยกด skill ผิด เปิดหมาใช่ไหมโอ้หมาหมาวิ่งอย่างเร็วเลย เปิดหมาใช่ไหม จากนั้นผมก็จัดการย้ายเซิร์ฟกันนะครับแล้วเมื่อเราเข้ามายังเซิร์ฟใหม่นี้ผมนั้นก็ได้เจอเข้ากับสมอแล้วเว้ยคนเล่นผลประตูบวกกับสมอเรือเป็นอะไรที่เกรียนสุดๆเลยนะครับซึ่งไอ้ดาบสมอก็อย่างที่ใครรู้กันว่าการสแปมของมันน่ะโหดร้ายมาก skill Z นี่ก็เป็นอะไรที่แบบขว้างได้ไกลโคตรๆเลยละฮะขว้างไกลไม่พอแถมขว้างเร็วซะอีก stun ก็ดีอีกด้วยแต่มันมีข้อเสียอยู่นะครับก็คือมันไม่ตัดฮาคิเท่านั้นเองจากนั้นพี่แกก็ได้สู้กับมันและแล้วเมื่อเราเปิดเผาเท่านั้นแหละไอ้คนคนนั้นก็ตายห่าลงไปเลย
Plans to take off. Everybody know I got bands, no J's on.
เออ แบบนี้ผมขอเปิด
I'ma do life like me, no days off.
เผ่าก็แล้วกันนะฮะ
I don't really care what you think about me. Hate for the minds up like a disease. Fill the mirror, find some life energy, knowing that I'm doing something right.
แตกแตก แตกเออ
If you hating, I just try to
และเมื่อเราเปิดเผ่าแบบนี้แล้วความโกรธกริ้วของเราก็จะคูณแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอย่าให้เราโกรธกริ้วนะมึงเราก็จะตายแน่นอนไม่ใช่แหละมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการคนแถวๆนั้นได้แบบคนสองคนกันเลยเอาไว้ร้อยกันไปเลยนี่
On the prize, I tell truth, won't hear no lies. I don't take, I give and guide. I don't break, I live and fight.
แตก โอ้เร็วจัง
On the chase, I got the sight.
อย่างเร็ว
Vision goals, I set them right. Working through the lonely nights, worth it on the other side. If you try to make it fast, it won't last. Take a step, make it
อื มแตกไปอีกหนึ่ง
fast, bust your last.
จากนั้นผมก็ได้เข้ามายังเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่นะครับซึ่งไอ้เซิร์ฟนี้มันก็มีคนที่กำลังล่าค่าหัวกันอยู่ด้วยซึ่งทีแรกผมก็แปลกๆนะครับว่าทำไมไปล่าแต่แถวน้ำจนในที่สุดก็ได้รู้ว่าพวกมันน่ก็มีค่าหัว สิบเอ็ม ขึ้นใช่ไหมและในตอนที่กำลังสู้มันก็ไปเรียกเจ้าทะเลมาสู้ด้วยล่ะครับเป็นอะไรที่โคตรเกรียนกันเลยโคตรเกรียนไม่ว่าทำกูหัวร้อนนี่แหละมึงแต่ด้วยความเกรียนส้นตีนแบบนั้นจนสุดท้ายมันก็ทำให้เราตายห่าลงไปเลยล่ะครับไม่เหลือเลยกู พี่แกก็ได้กลับไปสู้กับทีมงานพวกนั้นกัน ซึ่งในรอบนี้เราก็ล่อมาได้มาจากแถวลานกว้างนะครับ เราจะไม่อยู่แต่เดี๋ยวทะเลแล้วเลยเว้ยไอ้แยกขอบตูดกู แล้วพี่แกก็ได้มาสู้กับผลพระคนหนึ่งซึ่งไอ้ผลพระไม่ก็โหดซะเหลือเกินแม่งใช้ดาบคู่ไล่ฟันตูดเราจนเรานี่เกือบขิดกันเลยทีเดียวล่ะครับ แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดเราก็ได้ค่าหัวมาจากมันกันด้วย
Life, go do it. Make moves and prove do it. A new life, new you, you could choose it.
แล้วเป็นว่าในคลิปนี้เราก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับไปอุดหนุน DZee Zone ของเรากันด้วยละมั้ง และสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อน พี พี กันจนแสบคอแล้วไปละจบๆ